ปิ้ว
มา พาร์ท 2 แต่รอบนี้จะเป็น Desert อย่างเดียว ฟาร์มัสอีก นี่มันขึ้นเป็นแบบ เนี่ย ฮะ ไม่เชื่อ อ้าว สามศพ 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 ก็สเต็ปก็จะประมาณนี้ ก็คลิปนี้จบก่อน สวัสดีครับ
เงี้ยว